พิธีกรรมภายในงานครับท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับจากนั้นก็ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นทุกท่านก็พร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าครับ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรเพลินใจวอลเดน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยนะครับโดยมีกัลยาณมิตรเกษมกัลยาณมิตรผอบกัลยาณมิตรอานนท์โปสกฤษณะนะครับและกัลยาณมิตรจันทนาพีซองเกอร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้นะครับผู้แทนคณะท่านประธานได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ท่านประธานและผู้มีบุญที่อยู่ทางบ้านครับก็ส่งใจมาร่วมประกอบพิธีกรรมด้วยความเบิกบานใจ ภาคบ่ายนะครับที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่เป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยพร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชาและปฏิบัติธรรมร่วมกัน จากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านอธิษฐานจิตจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยพร้อมทั้งได้เมตตาให้โอวาทอันทรงคุณค่าเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการสร้างบารมีร่วมกันนะครับอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกกิจกรรมงานบุญของวัดไทยในต่างแดนหรือว่าศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในภาคพื้นอเมริกาด้วยนะครับสาธุครับ